บุรีรัมย์ดวลเมืองทองยังเดือดอยู่นะ มาริโอเปิดแล้วอิชิอิว่าไงศึกแห่งศักดิ์ศรีแพ้กันไม่ได้ สามแต้มเกมนี้โคตรสำคัญ ไทยลีกสัปดาห์นี้ยังน่าดูสุดๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ ก่อนจะไปติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยและเจลีกนะครับ ผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์ และสะดวกแถมอร่อย ต้องอันนี้เลยครับ ตอบโจทย์กับชีวิตผมมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรนเน่โดยเฉพาะเกรนเน่กราโนล่าบาร์พลัสนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้น ประโยชน์มากขึ้น มีโปรตีนเพิ่ม ห้ากรัม และมีเพียงแค่ เจ็ดสิบ แคลเท่านั้น มี สอง รสชาติให้เลือกทานเลยนะครับ ทั้งรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และช็อกชิพเต็มๆ แล้วก็รสคุกกี้แอนด์ครีม รสนี้บอกเลย หอมอร่อยไวท์ช็อกสุดโดนนะครับ ในราคาเพียงแค่ สิบสอง บาทเท่านั้น ต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับ ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่ เป็นหมอนรองคอพี่กล้อง และแก้วน้องสุด cute รับฟรีไปเลย เพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ สามร้อย บาท สามารถรวมใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น All ออนไลน์หรือ เซเว่น Delivery มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มมาปรีวิวศึกฟุตบอลไทยลีกในสุดสัปดาห์นี้กันหน่อยบอกเลยว่ายังคงน่าสนใจและดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมนะครับ เริ่มวันที่วันศุกร์ที่ เก้า กันยายนเกม Friday Night นะครับ บี จี ปทุมจะเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับ ขณะที่ สิบ กันยายนวันเสาร์เนี่ยชลบุรีเจอกับ พี ที ประจวบ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดนะครับ นครราชสีมาเจอกับหนองบัวพิชยะ และก็การท่าเรือเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ขณะที่วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับลีโอเชียงรายเจอกับลำปาง ราชบุรีเจอกับโปลิศเทโร สุโขทัยเจอกับทูแบงคอก และก็บุรีรัมย์เจอกับเมืองทองเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ซึ่ง ที่ถ่ายผ่านทางฟรีทีวีเนี่ยก็จะมีราชบุรีกับเทโรเนี่ยช่อง ห้า แล้วก็สุโขทัยแบงคอก พี พี ที วี ส่วนคู่อื่นๆนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Pay ก็ดูกันได้นะครับ เกมนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับในเกมที่บุรีรัมย์จะเปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของเมืองทองนะครับ บอกเลยว่าเป็นเกมที่ดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอน นี่คือคู่รักคู่แค้นกันอีกหนึ่งทีม เจอกันทีไรใส่กันยับนะครับ บุรีรัมย์แน่นอนนะครับผลงานในปีนี้ยังคงรักษามาตรฐานที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่เมืองทองเปิดฤดูกาลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เวลาคู่นี้เจอกันเนี่ยตัดฟอร์มการเล่นนัดอื่นไปได้เลย เพราะจะไม่เหมือนนะครับ จะใส่กันยับเล่นกันมันแน่นอนความมันระดับ ห้า ดาวนะครับ และก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นนะครับ มาริโอ ยูรอฟสกี้เฮดโค้ชของเมืองทองนะครับ ซึ่งเคยพาเมืองทองบุกชนะบุรีรัมย์มาแล้วนะ ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเรียกได้ว่าโอ้โห เปิดศึกก่อนเลยนะครับ ลงรูปที่มาริโอเนี่ยเขาเล่นสมัยเป็นนักเตะนัดที่เมืองทองเจอกับบุรีรัมย์พร้อมแคปชั่นมากกว่าเกม โดยในภาพเนี่ยเป็นมาริโอกับดานโยนะครับ พร้อมจะบวกกับโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน โอ้โห ดุเด็ดเผ็ดมันภาพนี้เนี่ยตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับ คือมาริโอเนี่ยเขาชอบกับการที่พาเมืองทองเจอทีมใหญ่ๆ มันเหมือนมีความกระหายเพิ่มมากขึ้น เขาบอกเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้มาริโอบอกว่ามันแน่นอนนะครับ ขณะที่อิชิอิเนี่ยเขาบอกชัดเจนว่าการเจอกับเมืองทองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่บุรีรัมย์ไม่มีทางเลือกต้องสามแต้มสถานเดียวเอาแล้วครับ บอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่มาริโอเจอกับอิชิอิรวมไปถึงมาริโอเดี๋ยวต้องกลับไปเจอกับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันแต่คนละฐานะแล้วนะครับมาริโอฐานะโค้ชพี่อุ้มฐานะนักเตะนะครับไปพูดถึงทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนแชมป์เก่าฟุตบอลไทยลีกเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไล่ตามตีเสมอ บี จี ไปแบบสุดมัน สองต่อสอง นะครับก็เรียกได้ว่าบุรีรัมย์ปีนี้ยังคงแข็งแกร่งนะครับเล่นไทยลีกมายังไม่แพ้ใครนะครับรวมไปถึงนักเตะตัวหลักๆก็มีข่าวดีเลยเกมนี้จะได้เจ้าพีสัตลักษณ์ไหประโคนกลับมายืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับซึ่งถือว่าโอ้โหน่าสนใจนะแล้วก็มีในส่วนของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันก็จะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็ให้จับตาดูให้ดีๆนะครับบรรดานักเตะไทยของบุรีรัมย์เนี่ยยังคงมั่นใจนะครับโดยเฉพาะในส่วนของน้องอาร์มศุภชัยใจเด็ดโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งดียิงไปแล้วห้าประตูเป็นดาวซัลโวไทยลีกนะตอนนี้เช่นเดียวกับสุพนัทเหมือนตานะครับผมบอกเลยว่านักเตะไทยของบุรีรัมย์เนี่ยแข็งแกร่งอย่างมากแล้วก็มีนักเตะต่างชาติที่พึ่งพาได้อย่างแฟรงค์คาสตาเยดาที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีโจนาธานโบลิงกิสิบเอ็ดตัวจริงที่อีจีจะจัดเกมนี้ผมคิดว่าไม่แตกต่างจากเดิมนะครับก็จะเน้นชุดเดิมๆเพราะว่าสิบเอ็ดตัวจริงของบุรีรัมย์เนี่ยแข็งแกร่งแต่เพียงแค่ว่าสควอตสำรองเนี่ยยังต้องปรับนะครับขณะที่ทางฝั่งกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยเกมล่าสุดเพิ่งเก็บสามแต้มได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัยไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับปัจจุบันอยู่ที่เจ็ดมีห้าแต้มจากการลงสนามสี่นัดนะครับ เมืองทองภายใต้การคุมทีมของมาริโอปีนี้เปิดฤดูกาลไม่สวยสักเท่าไหร่แต่เกมเจอกับสุโขทัยพอชนะได้เนี่ยเหมือนนักเตะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มแจ่มอย่างต่อเนื่องนะครับยิงมาสามเกมติดต่อกันคาดว่าเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีคู่หูแดนกลางที่กำลังลงตัวนะครับอย่างเจ้าเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์กับเจ้าเคนพิชาอุทานะครับขณะที่เอกนิษฐ์ปัญญาก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนแนวรุกอีกหนึ่งคนเนี่ยคาดว่าน่าจะใช้ปรเมศอาจวิไลในการยืนคู่หน้ากับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็มีซาดอมีซาเยฟที่เกมล่าสุดคืนฟอร์มนะครับติดทีมยอดเยี่ยมฟุตบอลไทยลีกด้วยเรียกหนึ่งจุดโทษแล้วก็ทำไปหนึ่งแอสซิสต์ขณะที่คู่เซนเตอร์เกมนี้ก็จะเป็นนีโฮมคู่กับโฮชาเหมือนเดิมนะครับซ้ายวัฒนากรขวาน่าจะเป็นสุพรเหมือนเดิมขณะที่ประตูสมพรยศพวิตองกวินยังไม่พร้อมสควอตเมืองทองก็ประมาณนี้นะครับขณะที่นักเตะต่างชาติอย่างอานิเยียกับโอฮาน่าเนี่ยอาจจะเป็นสำรองทีเด็ดเช่นเดียวกับสารกัญญาโรจน์รวมไปถึงวงศกรชัยกุลเทวินนะครับเมืองทองพอชนะเนี่ยเห็นได้จากสีหน้าแววตาของนักเตะมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ต้องยอมแล้วว่าการไปเยือนบุรีรัมย์ที่ช้างอารีนาเนี่ยไม่ใช่งานง่ายสำหรับลูกทีมมาริโอแล้วก็เมืองทองนะครับเพราะบุรีรัมย์เล่นในบ้านแข็งแกร่งนะครับสถิติที่เจอกันเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมในฟุตบอลไทยลีกนะครับปรากฏว่าเป็นบุรีรัมย์ที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะ สิบ เสมอ สิบ และแพ้ สี่ นัดบุรีรัมย์ยิงได้ สามสิบสอง ประตูและเสียไป ยี่สิบสอง ประตูนะครับเมืองทองเคยชนะบุรีรัมย์ได้ที่ช้างอารีนาสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยชนะตอนที่โค้ชแบนคุมทัพยุคดรีมทีมถ้าใครจำได้นะครับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนพี่มุ้ยพี่เจที่บุกชนะถึงถิ่นเลยแล้วก็ อีกนัดหนึ่งก็คือนัดที่มาริโอคุมทีมครั้งแรกๆแหละที่บุกชนะบุรีรัมย์ได้วันนั้นก็มีวิลเลียนพ็อปดาแลไงถ้าใครจำได้นะครับก็ถือว่าบุรีรัมย์เมืองทองสนุกแน่นอนนะครับและที่สำคัญให้จับตาดู การดวลกันระหว่างกองกลางเท้าซ้ายพี่อุ้มธีราทรกับวีรเทพป้อมพันธ์นะครับเพราะทางไทยลีกได้เผยสถิติมาเนี่ยโอ้ดุลกันสนุกแน่นอนนะครับพี่อุ้มเนี่ยจ่ายบอลไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสองครั้งและวีรเทพจ่ายบอลไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสี่ครั้งนะครับอัตราความแม่นยำเนี่ยพี่อุ้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วีรเทพ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โอ้โหเจอกันเนี่ยจังหวะตัดบอลอะไรต่างๆเนี่ยสูสีกันเหลือเกินนะครับผมบอกเลยว่าเป็นการประชันกันที่สนุกอ่ะ หนึ่งคนนี่โหประสบการณ์อย่างกับโควต้าต่างชาติพี่อุ้มครับจ่ายบอลทีไปหลุดอีกหนึ่งคนก็เป็นดาวเตะเลือดใหม่ทีมชาติไทยที่ที่มีมิติใหม่ในการจ่ายบอลตัดหลังลายจ่ายบอลผ่านคู่ต่อสู้ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะและแน่นอนนะครับบุรีรัมย์เจ้าบ้านก็ยังคงดูเหนือกว่าเมืองทองถ้าพูดตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ปีนี้เขาลงตัวกว่าขณะที่เมืองทองและเมโอเนี่ยยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับแต่ผมมองว่าเกมนี้เมืองทองจะไปสู้สนุกนะครับผมมองว่าเมืองทองอ่ะถ้าเกมนี้อยากจะมีแต้มต้องวิ่งให้เยอะที่ไว้วิ่งให้เต็มที่อ่ะวิ่งแบบสุดอ่ะ คือบุรีรัมย์เป็นทีมที่วิ่งเยอะแล้วถ้าเมืองทองอยากมีแต้มต้องวิ่งเยอะกว่าแล้วก็เกมรับอย่าเสียประตูง่ายๆส่วนบุรีรัมย์เนี่ยผมว่าอาวุธเขามีหลายอย่างอย่างมากทั้งลูกเตะมุมลูกตั้งเตะหรือฟอร์มของศุภชัยใจเด็ดที่กำลังลงตัวผมว่าสู้กันสนุกสูสีแน่นอนก็ไปดูแล้วกันนะครับว่าผลการแข่งขันคู่นี้จะออกมาเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าเมืองทองจะไปสู้สนุก และบุรีรัมย์เองก็เล่นในบ้านดีเพราะฉะนั้นมันสองทีมที่เจอกันน่ะสนุกอะรอติดตามได้เลยนะครับมันฟุตบอลเก้าสิบนาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็รอดูนะครับมันแน่อย่าลืมนะติดตามกันสิบเอ็ดกันยายนหนึ่งทุ่มตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Pay ขณะที่คู่อื่นๆไปพูดถึงกันหน่อยนะครับ บี จี ปทุมเจอกับลำพูนวอริเออร์เกมนี้ผมบอกเลยว่า บี จี ไม่มีทางเลือกอื่นต้องชนะให้ได้สถานเดียวและผมเชื่อว่า บี จี จะเก็บลำพูนได้นะผมว่า บี จี ทรงเริ่มกลับมาและอิกซานยิงได้ผมว่าเกมนี้ไม่น่าพลาดชลบุรีเจอประจวบโอ้โหชลบุรีเล่นในบ้านดีอ่ะผมว่าชลบุรีมีสิทธิ์ได้สามแต้มโคราชหนองบัวเกมนี้ผมว่าโคราชดูดีกว่าหนองบัวนะการท่าเรือเจอขอนแก่นการท่าเรือได้ข่าวดีนะครับแฮมิลตันโซเลสกลับมาแล้วผมบอกเลยว่า ท่าเรือมีแฮมิลตันกับไม่มีเหมือนเป็นคนละทีมผมว่าเกมนี้ท่าเรือจะยิงขอนแก่นขาดลอยเพราะแฮมิลตันหม่งแน่ๆเลยครับเชียงรายลำปางผมว่าเชียงรายน่าจะชนะลำปางได้ราชบุรีเทโรโอ้โหเทโรทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนราชบุรีมาดีจริงๆผมว่าราชบุรีมีสิทธิ์ที่จะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องสุโขทัยแบงคอกแบงคอกอาวุธหนักมากมีสิทธิ์บุกชนะสุโขทัยได้เลยรอติดตามนะฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์นี้ใกล้สนามไหนไปดูสนามนั้นบอกเลยว่าสนุกสุดมันแล้วก็ติดตามกันให้ดีนะครับฟุตบอลไทยลีกสนุกทุกสัปดาห์และที่สำคัญนะครับช่วยกันเชียร์ด้วยนะถ้าเกิดฟุตบอลไทยลีกพัฒนาเนี่ยก็ต่อยอดให้นักเตะไทยไปค้าแข้งต่างประเทศได้ในอนาคตนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ ฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์นี้ลองคอมเมนต์เข้ามาทายผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับใน channel ต้องซุยก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับทิ้งท้ายคลิปนี้เนี่ยฝากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับก่อนจะไปติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยและเจลีกนะครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์และสะดวกแถมอร่อยต้องอันนี้เลยครับตอบโจทย์กับชีวิตผมมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์จากเกรนเน่โดยเฉพาะเกรนเน่กราโนล่าบาร์พลัสนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมและมีเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นมีสองรสชาติให้เลือกทานเลยนะครับทั้งรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพจัดเต็มทั้งประโยชน์และช็อกชิพเต็มๆแล้วก็รสคุกกี้แอนด์ครีมรสนี้บอกเลยหอมอร่อยไวท์ช็อกสุดโดนนะครับในราคาเพียงแค่สิบสองบาทเท่านั้นต้องรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา นอกจากนี้พิเศษสุดๆนะครับยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทสามารถรวมใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น All ออนไลน์หรือ เซเว่น Delivery มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันได้